จุดเริ่มต้นของการเขียนพู่กันเดียวของผม ผมรู้จักพู่กันเดียวเป็นครั้งแรกจากการอ่านหนังสือของคุณยันจันทร์ ซึ่งเป็นหนังสือ รูปวาดพู่กัน หมึกจีนประกอบกับบทกวีธรรมะ ผมอ่านงานของคุณยันจันทร์สมัยที่เป็นนักศึกษา รู้สึกว่าชอบ ภาพพู่กัน กับบทกวีดูเข้ากันดี หลังจากเรียนจบกลับมาที่เชียงใหม่ อาจารย์ที่ผมเคารพรัก ท่านมีโครงการที่จะทำหนังสือเกี่ยวกับเต่าเต็กเก่ง หรือคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ท่านได้ให้ผมช่วยเขียนภาพประกอบ ผมรับปาก แล้วก็คิดถึงหนังสือของคุณยันจันทร์ คิดถึงภาพพู่กันเดียว ผมจึงเริ่มต้นวาดภาพทั้งหมด แปดสิบสอง ภาพ แล้วส่งไปให้อาจารย์ แต่สุดท้ายอาจารย์บอกว่าภาพพู่กันเดียวของผมในตอนนั้น ดูแล้วรู้สึกมีความหนัก มีความหน่วงในความรู้สึก สุดท้ายท่านจึงเลือกไว้เพียงหนึ่งภาพ ซึ่งเป็นภาพลายเส้นและไม่ใช่ภาพพู่กัน ในเวลาต่อมาผมจึงค่อยๆฝึกฝนการเขียนภาพพู่กันเดียว เขียนไปโดยไม่มีทฤษฎี เขียนไปโดยไม่มีความรู้ในเรื่องทักษะหรือ วิธีการวาดภาพพู่กันเลย จนวันหนึ่ง ผู้ใหญ่ที่รู้จักกันได้ชวนผมไปกราบพระอาจารย์ที่วัดแถวสันกำแพง เมื่อไปถึงที่วัด พระอาจารย์มองหน้าผม แล้วท่านก็ถามผมว่า ทำไมโยมถึงไม่นั่งสมาธิต่อ ผมฟังแล้วก็รู้สึกประหลาดใจ เพราะว่าผมกับพระอาจารย์เพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรก ทำไมอาจารย์ถึงรู้ว่าผมนั่งหรือไม่นั่งสมาธิ ท่านก็ถามผมว่า ทำไมโยมถึงไม่นั่งต่อ มันดีนะ ผมตอบท่านไปว่า ผมเคยฝึกนั่งสมาธิ แล้วผมเห็นภาพนิมิต มีป้าแก่ๆมายืนคุยกับผม ซึ่งผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าการมองเห็นภาพแบบนี้ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเรา ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรื่องของธรรม พระอาจารย์มองหน้าผมยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็บอกว่า เห็นก็สักแต่ว่าเห็น เห็นแล้วก็ปล่อยผ่านไป แต่ผมก็บอกท่านว่า ผมรู้สึกไม่ชอบ ท่านถามผมว่า แล้วโยมฝึกสมาธิยังไง ผมจึงตอบท่านไปว่า ผมชอบเขียนพู่กันเดียว เพราะระหว่างที่ผมเขียน ผมจะมีความรู้สึกถึงความเงียบสงบ มีความรู้สึกว่าจิตนิ่ง แล้วก็อยู่ในจิตนิ่งนั้นๆ แล้วก็อยู่ในความเงียบนั้น ได้ชั่วขณะเวลาหนึ่ง พระอาจารย์ยิ้มแล้วก็บอกว่า นี่ก็เป็นสมถะภาวนาอย่างหนึ่ง แต่หากโยมมีเวลาว่างแล้วอยากฝึกต่อ ก็ให้มาปฏิบัติที่วัด แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้กลับไปปฏิบัติธรรมที่วัด แต่เลือกใช้วิธีการฝึกการเขียนพู่กันเดียวอยู่ที่บ้าน ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง ผมมักจะหยิบกระดาษ หมึก พู่กัน นั่งลงแล้วก็เขียน เขียนภาพ โดยไม่คิด บางคนถามว่าเขียนโดยไม่คิดเขียนยังไง การเขียนโดยไม่คิด ก็คือการคิดที่จะไม่เขียนไปตามความคิด แต่ปล่อยให้เส้นทำงานไปตามความรู้สึก ปล่อยให้มือกับพู่กันทำงานร่วมกันไปตามความรู้สึก ผมเคยฝึกเขียนวงกลม ห้าหกสิบ ภาพในคราวเดียวกัน แต่ปรากฏว่าแทบจะไม่มีวงกลมวงไหนกลมเลย ทั้งๆที่มองด้วยตาเปล่า เราอาจจะรู้สึกว่าทุกภาพก็เป็นวงกลมเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่เขียนนั้น ย่อมรู้ดีว่าภาพไหนกลมหรือไม่กลม ผมใช้การฝึกพู่กันเดียวเป็นการฝึกฝนสมาธิ และเมื่อเขียนภาพจนเสร็จ ผมค่อยๆนั่งเขียนบทกวีลงไป การทำงานแบบนี้มีลักษณะฉับพลันทันใด ทำให้เราอยู่กับตัวเอง ทำให้เราได้ทบทวนความคิดของตัวเอง สำหรับผมแล้วการเขียนพู่กันเดียวจึงมีคุณประโยชน์ไม่ต่างอะไรกับการนั่งสมาธิ และเมื่อเรานั่งสมาธิถึงจุดหนึ่ง เรายังสามารถใช้ปัญญาของเราพิจารณาธรรมตามความเป็นจริง สามารถใช้งานเขียนต่างๆเหล่านี้ เตือนตน เตือนตัว ว่าเรายังต้องปรับปรุงสิ่งใดในตัวเราต่อไป สำหรับคนที่อยากฝึกเขียนพู่กันเดียว ผมอยากให้คุณฝึกจากความรู้สึกว่า เขียนโดยไม่ได้ต้องคิดว่ามันจะเขียนสวยหรือไม่สวย ขอให้ทำใจว่างๆ ทำจิตให้โล่งๆ แล้วก็ปล่อยให้มือ กับพู่กัน และหมึก ทำงานลงไปบนกระดาษ อย่าเพิ่งตัดสินว่ามันสวยหรือไม่สวย อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะคิดว่าทุกภาพที่วาดออกมาจะต้องสวย ผมเองก็ฝึกฝนอยู่ทุกวัน ทุกวันนี้ขนาดเขียนภาพก็ยังมีทั้งภาพที่ดีและภาพที่เสีย มีทั้งภาพที่ชอบและไม่ชอบ สุดท้าย เราก็ต้องข้ามพ้นให้ได้แม้กระทั่งความชอบและไม่ชอบ ภาพพู่กันเดียวจึงจะกลายเป็นจิตหนึ่งในชั่วขณะ ที่ทำหน้าที่ของมัน เหมือนตัวเราเองก็ทำหน้าที่ของเราในขณะวาดเท่านั้นพอ